สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Pokemon White นะครับผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้เอาชนะลงยิมลำดับที่ 7 แห่งภูมิภาคอิชูนะผมไบรเซนนะหัวหน้ายิมธาตุน้ำแข็งประจำเมืองอิเซเรซิตี้นะผมและก็หลังจากเราเอาชนะยิมเสร็จเนี่ยเชเรนกับเบียงค่านะได้เดินมาดักเราหน้ายิมนะและอยู่ดีๆไบรเซนเดินออกมาด้วยนะแล้วก็เจอกับไอ้พวกกองโจรนะที่เรียกว่า Triad อะของกลุ่มแก๊งพลาสมานะซึ่ง พวกเขาบอกว่าเขาจะไปกันที่ Dragonspiral Tower นะซึ่งวันนี้เราจะมาลุยกันนะผมมาลุยหอคอยนี้กัน นะส่วนเอ้ยเดี๋ยวผมกดผิดอีกแล้วเนี่ยทีมของผมถือว่าเลขสวยมากเลข4กันเกือบทุกตัวเลย นะซิจิลิฟน้อยสุด โอเคไปพร้อมแล้วเราลุยกันเลยดีกว่าปั่นปั่นเลย มาเอาเบียงค่าเรียกเรา hello จิโน่เอา เดี๋ยว ว่าไง โอ้จิโน่และเธอคือเบียงค่าสินะ ฉันคือ Professor Juniper อีกหนึ่งคนProfessor Juniper ที่ให้โปเกเด็กเธอคือลูกสาวของฉันอันนี้เราเข้าใจแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Professor ขอบคุณศาสตราจารย์จูนิเปอร์ที่เป็นผู้หญิงอะนะ หนูเลยได้มาออกผจญภัย แล้วก็ วางแผนอนาคตชีวิตนะ หนูรู้สึก ขอบคุณต่อเธอมากๆเลย โอเคจิโน่เบียงค่าเรื่องคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ สมาชิกของแก๊งพาสมาจริงๆกลุ่มใหญ่เลยแหละ ทะลุผ่าน กำแพงหอคอยและเข้าไปข้างในไบรเซนแล้วก็หนุ่มน้อยคนนั้นฉันว่าชื่อเขาชื่อว่าเชเรนนะ สองคนนั้นอ่ะเขา ไปไล่ตามแก๊งพาสมาแต่ว่า ศาสตราจารย์อะไรคือ Dragonspiral Tower เราพูดชื่อนี้บ่อยแล้วนะเนี่ย ใช่มันถูกตั้งขึ้นมาก่อนที่ภูมิภาคอิชูจะก่อตั้งขึ้นมาอีกด้าน บนยอดหอคอยมีโปเกมอนในตำนานธาตุมังกรนะ ที่ กำลังรอผู้คนที่มองหาความจริง เขาพูดประมาณนี้เราจะไปไล่ล่าแก๊งพาสมาไหมเราลุยอยู่แล้ว เบียงค่าบอกเขาไม่ค่อยเก่งอะแต่ไม่ต้องห่วงเขา ถ้าเบียงค่าเป็นบอดี้การ์ดของ Professor Juniper ที่เป็นผู้หญิงอะได้ นั่นแหละแสดงว่าเขาเองก็เก่งพอแล้วล่ะ โอเคขอบคุณมากนั่นทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลยเอาล่ะจิโน่มันขึ้นอยู่กับเธอแล้วปีนหอคอยไปโอเค ได้แหละ โอกาโตคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเอ้า ไหนดูดิเขาให้อะไรมา โอกาโตคืออะไรอ่ะ มันช่วยรักษา status problem โอเครักษาสถานะที่ติดลบเกี่ยวกับโปเกมอนติดพิษติด burn ติดอัมพฤกษ์อะไรเงี้ยโอเคไป อ๋อ นี่ไงมันมีสะพานแล้ว อ้าวเขาไม่ใช่เทรนเนอร์เขาเป็นแก๊งพลาสมาเลย เมื่อตะกี้หัวหน้ายิมเพิ่งขึ้นไปบนหอคอย ถ้าหากนาย โชคดีพอนายอาจจะได้เจอกับตำนาน แล้วก็ Dragonspiral Tower จำได้ไหม EP 2 EP ก่อนหน้าเนี่ยที่มันมีแต่น้ำอ่ะ แล้วมันไม่มีไอเนี่ย มันมีแต่น้ำแล้วกำแพงมัน ไม่มีรูให้เราเข้าอ่ะ ครั้งนี้เราเข้าได้แล้วนะ ไหนดูซิอู้ สวยนะเนี่ย พื้นสวย มีโปเกมอนป่าในนี้ มันนับว่าเป็นถ้ำอ่ะ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยดราดิกอน เฮ้ย มีมังกรในนี้ มีมังกรในนี้ได้ยังไง ใช้ Brick Break เพราะว่ามังกรมันต้านท่าที่เป็น starter อะธาตุของ starter ทุกท่าเลย ทุกธาตุเลย ทั้งไฟน้ำพืชแล้วก็ไฟฟ้า ไฟฟ้าก็คือภาค Yellow อะเราเริ่มต้น starter ของเราก็คือปิกาจูไงในภาค Yellow แต่ในเมื่อ ผมไม่รู้นะ ผมลองใช้ Dusk Ball ดู เพราะว่า เราอยู่ในหอคอย หอคอยเป็นที่มืดไหมมันไม่ใช่ถ้ำ อุ๊ย ไม่ได้ว่ะ มันเด้ง เอ้ย ไม่ใช่มันเด้ง มันขยับแค่ครั้งเดียว เอางี้ Ultra Ball เลย จับมังกรให้ได้ โอเค มันไม่เด้ง ผมไม่จับแล้ว ช่างมัน เอ้ย ไม่ต้องแล้ว จับ ไม่ต้องจับอ่ะ ตีมันเลย เปี้ยง นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนอื่น ผมเอาไอเทมออกจากโปเกมอนตัวหนึ่งดีกว่า ไม่ใช่อะไรนะ ผมว่าเอา Never Melt Ice ของอันเนี้ยออก แล้วก็เอา Lucky Egg ของจระเข้เราอะมาให้มันดีกว่า เพราะว่าให้ไอติมถือดีกว่า เพราะไอติมเราจะได้ level up เร็วๆหน่อย โอเค ขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะ เอาไอติมนำหน้ามั่งดีกว่า ผมไม่รู้นะว่ามันจะปลอดภัยขนาดไหน แต่ว่ามาลุยเลย ผมลืมใช้ Repel ใช่ไหมเนี่ย เอาอีกแล้ว มังกรอีกแล้ว แต่เอาตัวธาตุน้ำแข็งนำหน้า คิดถูกแล้ว มา Ice Beam อุ้ยไม่ตายว่ะ เอางี้ผมลองอีกที แกจะติดไม่ติด 1 2 3เฮ้ยไม่ได้ว่ะ โอเค ผมไม่จับและช่างมัน ตัวเองก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีโปเกมอนป่าในนี้ด้วย ที่นี่ไม่ใช่ถ้ำนะ นี่มันหอคอย แต่น่าจะเป็นหอคอยร้างแหละ เพราะฉะนั้นอ่ะ Repel ฉีด Repel ดักไว้ก่อนเลย แล้วก็ยา มาเลย <laughs> อีลาโซดาป๊อป <laughs> เอาอีกแล้วนะ เคขอฮิวนิดหน่อย ไป ลุย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวเหรอ มันมีอะไรเกิดขึ้นอยู่บนยอดหอคอยหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามีไม่มีแต่เชเรน เอาเชเรนอยู่ไหน เอา นายเดินบนเสาที่ล้มลงมาได้ด้วย ฉันจะไปไล่แก๊งพาร์ทมา จะไปไล่ล่าแก๊งพาร์ทมา เดี๋ยวเราเดินขึ้นได้เหรอ เออว่าเราเดินขึ้นได้ แต่ปัญหาเลยคือไอ้พวกเสาเนี่ย พวกเนี้ยมันล้มลงมาได้ยังไง ได้ Hyper Potion โอเค อันนี้ของดี อ่ะ เราขึ้นทางนี้ โอ้ ดูดิ สูงนะเนี่ย มา item Stardust นี่ไว้ขายทำเงิน แล้วก็อันนี้ Big Boulder โอ้ ต้องมีท่า Strength HM ท่า Strength ผมยังไม่มีอะดิ ไหนดูดิ หอคอยนี้สูงขนาดไหนเนี่ย โอ้ ว้าว มันมีแผ่นกระโดดแบบนี้ด้วยอะทุกคนจำอะไรนะ เกมโปเกมอนคริสตัลได้ไหมที่คลิปที่ผมไปล่าโฮโออ่ะ ไอหอคอยนั้นอ่ะ มันมีแผ่นเหมือนเป็นแบบเนี้ยให้เรากระโดดอ่ะ เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเป๊ะเลย และดูเหมือนผมไปผิดทางว่ะ แต่เราได้ไอเทมอ่ะ Shiny Stone อ่ะ อันนี้เป็นหินแปลงร่างนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันแปลงร่างใครได้มั่งใน Gen 5 Repel ผมหมดฤทธิ์แล้วผมขอเติม Repel หน่อยนะ ผมไม่ไว้ใจอ่ะ มันมีโปเกมอนป่าในหอคอยนี้ได้ยังไง มันไม่ใช่โปเกมอนป่าหรอก เขาเรียกว่า wild โปเกมอน แต่ผมเรียกมันว่าแบบโปเกมอนที่โผล่มาอยู่ดีๆก็โผล่มา ไหนดูซิ ตรงนี้ โอ้โห เนี่ย จิโน่ เดี๋ยวพวกเราล่อพวกมันไว้ นายไปก่อนเลย โอ้โห มีแก๊งพันมากี่คนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่ามันมีเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ย มันช่างน่าลำบากจริงเลย สู้ๆเชเรน ไบรเซน เดี๋ยวฉันจัดการพวกนี้เอง ไหนดูซิ ตอนนี้ราชาของพวกเราอยู่ชั้นบน มันไม่มีอะไรที่นายทำได้แล้ว งั้นเหรอ พวกเนี่ยเป็นเทรนเนอร์แน่ๆ เป็นให้เราได้สู้ ตอนเนี้ยเราต้องร่วมมือแล้ว เชเลนกับไบรเซนเนี่ยกำลังสู้แกงพันมาผมก็ต้องสู้ด้วยมาเขาส่งอะไรออกมา Watchhog เลเวล34อู้เลเวลสูง มาได้ดีน้ำแข็งในจิตใจฉัน Hyper Fang อู้ damage เยอะแน่อย่างงี้ มา โอเค damage ใช้ได้ใช้ Avalanche เลยเพราะว่ามันจะตีก่อนเราโอเคมันตีพลาด Avalanche คือมันจะเพิ่ม damage ถ้าหากเราได้รับ damage ก่อน อ่ะ นายฉันไม่เข้าใจพวกนาย นายต่างหากเหรอที่ไม่เข้าใจตัวเอง อยากปลดปล่อยโปเกมอนจากผู้คนงั้นเหรอ มันก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นนะว่าโปเกมอนน่ะอยู่กับคนแล้วมันดีหรือไม่ดีโปเกมอนมีความสุขหรือไม่มีอันนั้นมันเรื่องของเขา แต่ถ้านายยุ่งกับผู้อื่นนายก็ต้องโดนฉันเล่นแบบเนี้ย อุ้ย Hone Claw มันเพิ่ม attack แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ อันนี้แอบน่ากลัวนะเนี่ย มา Ice Beam น้ำแข็งในจิตใจฉันมันนั่นแหละ นัดเดียวจอดเลยสุดยอด มา ขอน้ำเปล่านิดนึง โอเค ไปลุยต่อ มีกี่คน ไบรเซนเชเรนนายสู้ต่อไปเพื่อน เดี๋ยวฉันจัดการพวกนี้เอง ไหนซิมีกี่ตัวตัวเดียวคือ สแครกกี้ ไอ้นี่มันตัวประหลาด อ่ะ Ice Beam อีกที นั่นแหละ อู้ critical hit เยี่ยม สวยงามมาก ไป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  เราต้องไปล่าท่านเอ็นด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าราชาของพวกเราอยู่ข้างบน ราชาแกงพัดมากก็คือท่านเอ็น ไหนดีมีสองตัวคือไลพาด เมียวมาเลย อย่างน้อยแมวอย่างแกก็ไม่ชอบอากาศหนาว Ice Beam อีกที Assurance โอ้ยมันตบเราก่อน มา จอดไหมจอดนะ เยี่ยม โอ้ยขอบคุณ Lucky Egg มากเลเวลเราอัพง่ายขึ้นมากไลพาดเอา <laughs> นี่เลยเอ๊ะเจ้านี่ออกมาเอ็มบอนะ หมูไฟของเรา แง่ว ไปเลยหมู ตบมันเลย Brick Break เปี้ยง นั่นแหละ มันดีกว่า Arm Thrust เยอะเพราะว่ามันไม่การันตีไงว่าจะตีครบ5ที ไปขึ้นไป มีอีก เอาละ เราไม่รู้หอคอยนี้สูงขนาดไหนนะ โอ้3ตัวเล่นคลิปดีกว่าฮะอันนี้ โอเค สำเร็จ ไปต่อ อุ้ยไอเทมแหมขอไอเทมก่อนนะ Dragon Fang เขี้ยวมังกร ไหนถึงไหนแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเหมือนมีอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอติมเราเป็นยังไงมั่ง รู้อะไรไหม อีลาโซดาป๊อป มา โอเคไหนดูซิตรงนี้มีอะไรเนี่ยโอ้โหนี่เป็นแผ่นวงกลมเลย ลองไปทางไหน repel หมดฤทธิ์ โอเคเราต้องอ้อมมาข้างหลัง เราไม่น่าปั่นจักรยานในนี้ได้นะเพราะดูดิทางแคบขนาดนี้เนี่ย อ่ะไอเทม Star Piece อันนี้ก็ไอเทมขายทำเงินเหมือนกันนะเยี่ยม เดี๋ยวนะกระโดด ตรงนี้มีทางไหมโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงผม เดินวนเป็นวงกลมอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะเอานี้มา Revive เดี๋ยวดูซิตรงนี้มีอะไรไหม ไม่น่ามีอะไรนะตรงนี้ ถ้าเราอยากได้ไอเทมตรงนู้นน่ะ โอเค Stardust นี่พวกไอเทมขายทำเงินทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเยี่ยม ค่อยๆ แต่โชคดี ที่ไม่มีโปเกมอนป่าโผล่มานะไม่มีมังกรโผล่ เฮ้ยอะไรอีกอะอุ้ยแผ่นดินไหว Burn baby burn เฮ้ย ใครพูดอ่ะ มันฟังดูเหมือนมี เหตุจลาจลอยู่บนยอดหอคอยเลย Max Elixir เยี่ยมของดีอีกแล้วนะ ไหนดูสิ อะไรอะเกียวริโอถึงเวลาแล้ว ราชาของเราเอ็นจะได้กำลังจะกลายเป็นวีรบุรุษแล้ว Hello ฮะมีใครมีคนขึ้นมาในนี้ด้วย ตอนเอาละพวกเราต้องหยุดเทรนเนอร์คนนั้นเพื่อท่านราชาเอ็นของเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว what เฮ้ย ทุกๆคนที่ไม่ได้อยู่ในแก๊งพาร์ทมาคือศัตรูของพวกเราเฮ้ยเดี๋ยวนี่เขา4 รุม 1อ่ะเขาล้อมเราไว้หมดแล้วอ่ะใช้พลัง ทุกอย่างที่พวกแกมีจัดการเขาซะเฮ้ยอย่าเนี่ย ไม่มีใครสามารถ ทำลายแผน เมืองภูมิภาคอิชู แบบใหม่ได้รูปแบบใหม่โอ้โหเดี๋ยวผมต้องสู้4คนเหรอเนี่ย ผมโดนล้อมเลยอ่ะรอบนี้2ตัววอชฮอก มาน้ำแข็งในจิตใจ Avalanche ฉันยอมให้แกตีก่อนโอเคแกพลาดวาย <laughs> damage เลยไม่คูณ2เลยอ่ะ โอ้ Super Fang ท่านี้น่ากลัวอยู่เพราะว่าเรามีเลือดเท่าไหร่มันหารครึ่งอ่ะ มันทำให้เลือดเราหารครึ่งเลยทันที ตัวต่อไปครอกครอกอ่ะผมลองไม่เปลี่ยนตัวดู เพราะอย่าลืมธาตุดินก็แพ้น้ำแข็งเหมือนกัน Ice Beam นั่นแหละ Critical Hit ด้วยเยี่ยม ปิ้งปิ้งเลเวล40เข้าไปแล้ว เขาบอกรุ่งอรุณแห่งภูมิภาคอิชูกำลังจะจบ กำลังจะมีใหม่แต่ปัญหาเลยคือ เราต้องสู้พร้อมกัน4คน มันล้อมเด็กเอาไว้เลยอ่ะมีตัวเดียวคือ Krokorok Ice Beam เราจะหมดแล้ววะดิเนี่ยแหละคือปัญหา น้ำแข็งในจิตใจเรามันเยือกเย็นอยู่แล้ว Ice Beam แต่มันก็มีวันหมดเหมือนกันมันไม่ได้ไม่จำกัด โอเค เขาบอกอย่าขวางเราฮะเรา แผนแกเละแน่ นี่ขนาด4 รุม 1นะเนี่ยฉันเอาชนะไปแล้ว2 Trubbish ฮะแกมันขยะ Trubbish เนี่ยมันเป็นขยะจริงๆนะ มา Avalanche ตีก่อนดิ Stockpile มันไม่ตีเรา อ่ะ เพิ่มอะไร เพิ่ม Defense Special Defense อ่ะหิมะถล่ม มันเพิ่ม defense อ่ะมันเลยตายยากขึ้นเลยเนี่ย Ice Beam นั่นแหละ ตัวต่อไปลายผาด เอา เอมโบออกมา ไปเลยหมู พลังแห่งความดุเดือดอ่ะมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว มา Brick Break ตบมันเปี้ยง นั่นแหละ เงี้ยวลงไปนอนละ เหลือคนเดียว นี่ขนาด4 รุม 1ยังเอาฉันไม่อยู่เลยนะเนี่ย เขาบอกว่า ตะกี้ไอคนที่3บอกว่าราชาของเราจะสร้างโลกใหม่ราชาของแกชื่อว่าไซรัสหรือเปล่า เขาชื่อท่านเอ็นแม่เหรอ เราใช้ไอติมสู้ทุกอย่างเลยเนี่ย มา Avalanche หิมะถล่มตีฉันก่อนดิโอ้ย damage คงเยอะอย่าตายอย่าตายโอเค ขอนัดเดียวจอด ไม่จอดว่ะ ยังตีมาได้ไหมโอเค นั่นแหละ ไอติมเราเกือบขิดนะเนี่ย แต่เราจัดการอ่ะ4คนบอกได้เลยโอเคเราปล่อยให้นายผ่านไปก็ได้ อ่ะถอยไปไอพวกบ้า4ตัวเนี่ย อ่ะน้ำมะนาวแม่งกลายเป็นไอติมรสมะนาวเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วไปต่อ เราจะถึงยังเนี่ยเอ้ย ท่านเอ็น เฮ้ยโอ้โหดูฉากดิภาพสวยมาก และข้างหน้านี้โอ้โหดูดิ Reshiram นะ ไหนดูดิท่านเอ็นจะทำอะไรกับมันอะนายคิดอะไรอยู่อะจิโน่ นายชอบ ร่างที่สวยงามแบบนี้ไหม ของ ร่างของโปเกมอนที่สวยงามแบบนี้ไหมที่ปรากฏตัวมา แล้วก็สู้ไปพร้อมๆกับฮีโร่พูดง่ายๆสู้ร่วมสู้กันกับวีรบุรุษที่ช่วยพากันสร้างโลกใหม่ ตอนนี้เรชิแรมกับฉันจะไปที่โปเกมอนลีกและไปเอาชนะแชมเปี้ยน และนี่คือโปเกมอน battle ครั้งสุดท้ายที่จะทำให้โปเกมอนน่ะเจ็บปวด โลกสำหรับโปเกมอนล้วนๆมันกำลังจะกลายเป็นจริง เฮ้ย อ้าว Reshiram บินหนีไปแล้วอ่ะ ถ้านายอยากหยุดฉัน นายก็ต้องเป็นวีรบุรุษเหมือนกัน ใช่แล้ว เมื่อคู่ เขาเรียกว่าไง คู่ของ Reshiram อะเซครอม ไว้วางใจนาย พวกเราจะได้เสมอตัวกัน และนายจะได้ลองพยายามขัดขวางฉัน ขัดขวางพวกเรา แล้วนายจะทำอะไรต่อ การคาดการณ์ของฉันด้วยอนาคตที่ฉันเห็นเป็นจริง นายจะต้องเจอกับแซครอม โปเกมอนที่จะเชื่อในตัวนายอย่างแก่งกล้าเลย นายจะเป็นคนที่จะมา ยุ่งกับสูตร เขาเรียกว่าสูตรเปลี่ยนโลกของฉัน ได้จริงๆเหรอ ถ้าหากนายอยากจะปกป้องความสัมพันธ์ระหว่างคนกับโปเกมอนเนี่ย นายจะต้องหาแซครอมให้เจอ ฉันเชื่อว่ามันจะต้องอยู่ มันจะต้องรอนายอยู่ในรูปแบบของ Dark Stone โอเค แสดงว่าไอ้ Reshiram มันอยู่กับ Light Stone หรือ White Stone ว่าผมจำชื่อไม่ได้ อ้าว เนี่ย Reshiram พาท่านเอ็นไปแล้ว จิโน่ นายเพิ่งเห็นตัวอะไรบินออกไปปะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย ทำไมอ่ะ คนนั้นใช่เอ็นใช่ไหม ทำไมเขามีโปเกมอนในตำนานแล้วอ่ะ เขาเป็นวีรบุรุษไม่ได้จริงๆหรอก ใช่ไหม แล้วก็ฉันได้ยิน เขาพูดว่ามันมี เขาบอกให้นายหาโปเกมอนในตำนานอีกหนึ่งตัวใช่เปล่า ใจเย็นก่อน อย่างตอนนี้เราต้องกลับไปก่อน มันสำคัญกว่าถ้าหากเรา ต้องตัดสินใจก่อนว่าเราจะทำอะไรและเราก็ต้องวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้น โอเค เราต้องกลับก่อน กลับไปตั้งหลักใหม่ก่อน โอเค สุดยอดเลย ฉันไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่าโปเกมอนในตำนานที่เป็นธาตุมังกรน่ะจะกลับมา จะมาที่นี่ คนนั้นชื่อท่านเอ็น หัวหน้าแก๊งพาร์ทมาเขาบอกว่ามัน ยังไง เขาเหมือนปลุกโปเกมอนในตำนานตัวนั้นนะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกจิโน่ว่าให้ไปหาโปเกมอนในตำนานอีกหนึ่งตัว แล้วก็บินหนีไปเลย ฮะ มันมีโปเกมอนธาตุมังกรในตำนาน2ตัวเหรอ ใช่ ใช่แล้ว ใครพูดวะ แชมเปี้ยนนะ แชมเปี้ยนออเดอร์ นี่ออเดอร์นี่เอง ไม่ได้เจอกันนานเลย เธอนายสบายดีไหม แม่ มันไม่ใช่เวลามาคุยเล่นแล้ว ไอ อะไรนะ แท่งไฟใหญ่ๆอ่ะ เสาไฟใหญ่ๆเนี่ย ที่ถูกยิงออกมาจากหอคอยนั้นน่ะ โปเกมอนตัวนั้นน่ะมีพลังมากพอที่จะทำลายโลกใบนี้เลยนะ ถ้ามันอยู่กับฝั่งแก๊งพาสมาเนี่ย และแก๊งพาสมาบอกให้ทุกคนปลดปล่อยโปเกมอนของพวกเขาอ่ะ ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าจะเกิดจากความกลัวหรือว่าความชื่นชมนะเนี่ยโลกเนี่ยจะต้องถูกเปลี่ยนแน่นอน มันจะกลายเป็นโลกที่ ผู้คนอย่างเราๆจะต้องถูกแยกออกจากโปเกมอน ใช่แล้วและอีกอย่างหนึ่งหัวหน้าของแก๊งพลาสมาท่านเอ็นน่ะ ผู้ที่ปลุกเรชิแรมให้กลับมาตื่นอีกครั้งเขาบอกว่าให้เราหาโปเกมอนในตำนานอีกหนึ่งตัวเซครอม ถ้าฉัน จำ เรื่องราวปรำปราไม่ผิดนะ ลมหายใจ อันร้อนแรงของเรชิแรมรวมถึงโปเกมอนตัวอื่นด้วยเคยทำลายล้างภูมิภาคอิชูในอดีตมาก่อน ในชั่วพริบตาเลย แม่พอเรารู้อย่างนั้น เอ็นยังอยากจะปลุกโปเกมอนในตำนานอีกหนึ่งตัวนั้นเหรอ ฮะมัน แล้วมันไม่อันตรายเหรอคะที่จะปลุกโปเกมอนที่แข็งแกร่งขนาดนั้นนะ หนูเป็นคนที่ใจดีมากเลยนะแต่ว่า ฉันเองก็ไม่รู้นะว่ามีโปเกมอนตัวไหนที่จะสู้กับมันได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่ว่ายังไงมันก็คือสิ่งมีชีวิตในตำนาน ฉันไม่ค่อยชอบไอเดียที่ต้องรับคำสั่งจากท่านเอ็นนะแต่ว่าหาโปเกมอน หามังกรหาหินอาจจะไม่ใช่แผนที่แย่เท่าไหร่ เรา ยังไงเราก็ปล่อยให้แก๊งพลาสมาปลุกโปเกมอนในตำนาน2ตัวนั้นไม่ได้ ไหนๆที่ฉัน ด้วยความที่ฉันเดินทางมาทั่วภูมิภาคอิชูแล้วฉันอาจจะมี ฉันอาจจะรู้ว่ามันอยู่ไหนได้ งั้นไปที่ Relic Castle แล้วกันจิโน่ทุกๆคนฉันไปก่อนนะ โอเค เขา โอเคไบรเซนกับ เซดริกจูนิเปอร์นะจะไปดูหอคอย ฉันว่าฉันเริ่มเข้าใจแล้ว พลังเนี่ย มันคือบางอย่างที่ฉันได้มาจากโปเกมอนโอเคแชมเปี้ยนเราต้องรีบแล้วเราต้องไปที่ไหนนะ Relic Castle ซึ่งเรายังไม่ลุยนะถือว่า ยังไงเราลุย Dragonspiral Tower แล้วไง EP นี้เขาบอกจิโน่นี้มันเริ่มเป็นเรื่องใหญ่แล้วเนี่ยเริ่มสับสนแล้วฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอ่ะ นายจะไปที่ Relic Castle ไหมจิโน่ฉันก็ต้องไปอ่ะ Pass Route 4ผ่าน Route 4 ตรง Desert Resort โอเคเราเดินผ่านมานานแล้วนะอันนั้นนะ ฉันเคยได้ยินมาว่า Relic Castle มันอยู่แถวนั้น โอเคมันอยู่ตรง Route 4 ก็คือแถว Desert Resort ไอที่เป็นทะเลทรายแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นพายุหิมะมันไม่ใช่ลูกเห็บแล้วครั้งเนี้ยมันเป็นพายุหิมะตรงนี้โอเคครับผมงั้นก็ มาผมขอเช็คอินก่อนนะ โอเค พักผ่อน โอเค เรียบร้อยนะผมก็ เราได้ตะลุย Dragonspiral Tower แล้วนะผมสรุปเลยคือท่านเอ็นนะปลุก Reshiram นะโปเกมอนในตำนานขึ้นมา แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ผมขอตัดสินใจและผมต้องสอนท่า Fly และ ไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าผมอยากเดินทางสะดวกอะ่ะ นั่นหมายความว่าผมจะต้องลบท่าหนึ่งออกจาก Sigilyph ซึ่งผมว่าลบท่า Tailwind ออกดีกว่า เพราะว่าถ้า Reflect อะยังพอได้ใช้ ผมว่าเพิ่ม speed อะไม่น่าจำเป็น เพิ่ม Defense อะจำเป็นกว่า โอเคครับผม งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับโปเกมอน White ใน EP นี้นะผมก็ EP ต่อไปจะเป็นยังไงคอยติดตามด้วยนะผมเราจะต้องไปลุยปราสาทหนึ่งอ่ะเขาบอกว่ายังไงท่านเอ็นบอกให้เราไปปลูกโปเกมอนในตำนานอีกหนึ่งตัวก็คือแซครอมนะให้มา ให้เราไปหาเจอเพื่อจะได้มาสู้กับท่านเอ็นราชาของแก๊งพันมาอย่างสมศักดิ์ศรีนะผมโอเคครับผมงั้นก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย